หม่อมเจ้านโรดมเจ้าหญิงแห่งกัมพูชาพูดไทยเก่งมาก ต้องบอกเลยว่าได้ใจราษฎรทั่วโลกเลยจริงๆค่ะสำหรับหม่อมเจ้านโรดมเจนนาค่ะหนึ่งในสมาชิกในราชวงศ์ของกัมพูชาที่มีประวัติที่น่าสนใจมากๆค่ะนอกจากนี้หม่อมเจ้านโรดมนะคะยังเข้ามายึดพื้นที่ในใจของราษฎรเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะเพราะว่ามีพระปรีชาสามารถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นการถ่ายแบบพูดได้หลายภาษามากๆรวมไปถึงภาษาไทยด้วยค่ะที่พูดชัดเจนมากๆวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับหม่อมเจ้านโรดมกันค่ะหม่อมเจ้านโรดมนะคะเป็นนักแสดงนักร้องนางแบบนักเต้นและทูตตราสินค้าชาวเขมรค่ะเป็นพระธิดาในพระองค์เจ้านโรดมบุปผาลีและพระราชปนัดดาค่ะในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุค่ะซึ่งหม่อมเจ้านโรดมนะคะประสูติณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะมีฐานันดรศักดิ์นะคะในราชสำนักกัมพูชาว่าเนี้ยองค์จมาจะนะคะเทียบกับฐานันดรศักดิ์ในไทยนะคะว่าหม่อมเจ้าค่ะเป็นที่รู้จักในสมัญญาว่าเจ้าหญิงน้อยค่ะโดยหม่อมเจ้านโรดมนะคะทรงนับถือศาสนาพุทธค่ะซึ่งพระองค์เองนะคะถือได้เลยว่ายังมีช่อง YouTube ส่วนพระองค์อีกด้วยชื่อว่าเจนานโรดม Official Music ค่ะอย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะหม่อมเจ้านโรดมก็ได้มีการปล่อย cover เพลงคู่กัดของเบิร์ดธงชัยและเพลงช้ำคือเราของนิตยาบุญสูงเนินด้วยค่ะซึ่งพระองค์นะคะสามารถร้องเพลงได้ไพเราะมากจริงๆค่ะ